สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอน ทำลอนค่ะ นี่เราจะทำลอน ด้วยเครื่องหนีบผม ธรรมดาเลยนะคะ ตอนนี้ก็ร้อนแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มจากข้างหน้านะคะเดี๋ยวเราจะแต่งหน้าข้างหน้า เราจะม้วนออก ส่วนข้างหลังเราจะม้วนเข้านะคะ เริ่มจากข้างไหนข้างนี้ก่อน ตรงนี้ ทรงผมวันก่อนของเรานะคะ สวยมาก ส่วนข้างหลังนะคะ หลังหู หูอยู่นี่ <laughs> จะม้วนเข้านะคะ ก็คือม้วนเข้ามาข้างใน เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน มันจะแตกไหม แต่ก็ ก็ประมาณนี้ค่ะ